ว้าวุ่นเลยทีนี้เมื่อหนุ่มหล่อจาก 36 ประเทศทั่วโลกมารวมตัวกันอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประเทศไทยกันถึง 5 วันตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 13 กันยายนนี้เพื่อเก็บตัวร่วมกิจกรรมการประกวด Mister International 2023 Present by Chat Cosmetics ก่อนจะยกพลก้าวขึ้นเวทีประชันรอบไฟนอลในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่วันที่ 17 กันยายนนี้ณใจกลางกรุงเทพมหานคร ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการจัดการประกวดในปีนี้อย่างอลังการ สำหรับวันแรกของการเก็บตัวหนุ่มๆผู้เข้าประกวด MI 2023 จากทั่วโลกทั้ง 36 คน ได้ออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่สู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวอยุธยานำทีมโดยนายกปุ๊กหรือนายวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์กิจกรรมแรกคือไปสักการะไหว้ศาลหลักเมือง ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์คู่บ้านคู่เมืองเก่า เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนที่จะไปเยี่ยมชม ตลาดหลวงปู่ทวด ตลาดสุดชิลแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอยุธยา ที่หนุ่มๆได้ไปชิมช็อปแชะกันอย่างเพลิดเพลิน กับอาหารอร่อยสไตล์พื้นบ้านกิจกรรมแบบไทยๆและวิถีชีวิตของคนอยุธยาอันน่าประทับใจ ต่อด้วยเติมพลังมื้อเย็นที่ร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา หนุ่มชาวต่างชาติได้เปิบกุ้งแม่น้ำสดๆ ของดีเมืองอยุธยาและปิดท้ายวันแรกของการเก็บตัวกับกิจกรรม เรียนมวยไทย กีฬาพื้นบ้านยอดฮิตที่โด่งดังไปทั่วโลกถูกใจทั้งผู้เข้าประกวดที่ได้ออกแรงกันแบบไม่ยั้ง และถูกใจเหล่ากองเชียร์ที่ได้เกาะเวทีมวยชมชายมาดแมน handsome กันแบบหลับฝันดีใครจะครองตำแหน่งชายหนุ่ม มาดแมนสุด strong ระดับโลกติดตามข่าวสารและกิจกรรมของการประกวด Mister International 2023 ได้แบบไม่ตกข่าวได้ที่แฟนเพจ Mister International